สวัสดีเพื่อนพี่น้องทั่วโลกนะคะธนพรไลฟ์สไตล์วันนี้ก็เมนูอะไรนะจ๊ะวันนี้ก็ food food จ้า wishing food food เนาะ ธนพรก็ อันนี้ก็คือปลาหมึกนะคะปลาหมึกยัดไส้ของธนพรแล้วก็มีเอ่อแตงร้านนะคะแตงร้านยัดไส้เหมือนกันนะจ๊ะก็จะมีอุปกรณ์ก็คือมีหมูสับวัตถุดิบนะครับ ก็คือมีหมูสับแล้วก็ฟ้านแตงร้านออกมานะวัตถุดิบของธนพรก็หมูสับอ่ะจะปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับธนพรก็จะปรุงด้วยซอสฝาเขียวนะ แล้วก็รสดีนะแล้วก็ปราบหวานไม่ได้ก็คือธนพรนะก็คือน้ำตาลนะจ๊ะ ปลาหมึกยัดไส้กับ แตงร้านยัดไส้นะคะแตงร้านจะเป็นเอาเป็นแตงร้านก็จะปอกเปลือกนะคะ แต่ตรงนี้ไส้นี้ธนพรไม่ได้ทิ้งนะเสียดายนะคะเป็นอะไรที่หวานๆนะธนพรก็ไม่ได้ทิ้งนะครับธนพรไลฟ์สไตล์ ที่สำคัญก็คือผักชีต้นหอมแล้วก็นี่ค่ะ กระเทียมนะคะ วัตถุดิบธนพรไม่ได้ใส่ในตรงนี้นะใส่เพียงแค่ รสดีกับซอสฝาเขียวเท่านั้นแล้วก็น้ำตาลนะจ๊ะไอ้ตรงนี้ธนพรไม่ได้ใส่ กระเทียมนะกระเทียมธนพรก็จะเอาไว้เตรียมไว้สำหรับ เจียวนะคะเพื่อให้ดับกลิ่นคาวเพื่อความหอมหอมธนพรก็ปลาหมึกนี่ธนพรก็จะบั้งแล้วก็ นิดหนึ่งแล้วก็ยัดไส้หมูสับเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ ก็ จะมีตรงนี้ปลาหมึกธนพรก็จะเอาตรงนี้ออกด้วยนะจ๊ะปลาหมึกหนึ่ง แล้วก็จะมีตรงเนี้ยให้เอาออกไปด้วยเพราะว่ามันเป็นสีดำนะครับ ธนพรก็จะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็รอปรุงรอแกงนะ สำหรับธนพรไลฟ์สไตล์วันนี้ก็พุดพุดของธนพรนะจ๊ะก็คือปลาหมึกยัดไส้กับแตงร้านยัดไส้นะจ๊ะ เมนูธนพรไลฟ์สไตล์วันนี้มาทำให้เพื่อนๆรับชมชาวโลกด้วยได้รับรู้วิธีการทำ ปลาหมึกยัดไส้กับแตงกวายัดไส้นะคะพร้อมด้วยอุปกรณ์ตรงนี้นะ ขอเชิญพี่น้องตามติดตามตอนต่อไปของธนพรไลฟ์สไตล์นะจ๊ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะ ต้นหอมผักชีกระเทียมไว้เตรียมเจียวนะแล้วก็ปลาหมึกยัดไส้แล้วก็แตงร้านยัดไส้ไส้เหมือนเดิมไม่เอาออกนะครับ เอาออกนะครับแต่ จะเอาไว้ปรุงนะครับแล้วเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย